สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเรามีเคสมาโชว์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะโชว์ทำเลเซอร์ที่ลูกค้าถามบ่อยมากก็คือบางคนจะชอบมีติ่งเนื้อ เป็นติ่งติ่งสีดำๆเล็กๆเล็กๆตามคอนะคะ หรือว่าก็ตามโหนกแก้มนะคะเขาเรียกว่าเป็นติ่งเนื้อหรือเป็น กากเนื้อนะคะ ส่วนใหญ่มันจะขึ้นที่คอแล้วก็กรอบหน้านะคะ ใช้เลเซอร์สามารถกำจัดออกได้ครั้งเดียวเห็นผลเลยนะคะ ขอย้ำนะคะทำครั้งเดียวเห็นผลเลย วันนี้เรามีเคสตัวอย่างมาให้ดูค่ะ เลเซอร์ที่เราใช้ทำนะคะ จะเป็นตัวที่เรียกว่า ซี โอ ทู เลเซอร์ตัวนี้นะคะ เป็น ซี โอ ทู เลเซอร์นะทำแล้วไม่เป็นแผลทำแล้วจะเป็นแผลเล็กๆนิดนึง แต่ว่าทำครั้งเดียวเห็นผลเลยข้อดีตรงนี้แหละนะคะมาดู ติ่งเนื้อที่คอนะคะ เดี๋ยววันนี้หมอจะโชว์ให้ดูว่าทำยังไงทำไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วยคำถามที่เจอบ่อยก็คือราคาครั้งละเท่าไหร่คะ ราคาเนี่ย เริ่มต้นที่ สามร้อยบาท แต่ว่ามันก็ต้องดูตามปริมาณนะถ้าสามร้อย ห้าร้อย แปดร้อย พันหนึ่ง พันสอง สามพัน ห้าพัน แปดพัน คือมันเยอะมากมันแล้วแต่นะคะ ว่า เราจะมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ทำแล้วนะคะ มันจะเป็นสะเก็ดสะเก็ดมันไม่ได้เยอะมากนะมันจะเป็นจุดเล็กๆ เท่ากับติ่งเนื้อที่คุณลูกค้ามีอยู่เนี่ยนะคะ จะเป็นทั่ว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 คอเลย ช่วงที่มีสะเก็ดอยู่สิบวันนะคะ หลังทำห้ามโดนน้ำเวลาอาบน้ำก็อาบแค่ช่วงป้าช่วงนมลงไปนะคะ แผลตรงคอห้ามโดนน้ำนะคะ อ่ะอย่างเช่นเม็ดนี้นะคะ เราก็จะใช้เลเซอร์ยิง เนี่ยแค่นี้เองน้ำ cotton bud มา เนี่ยค่ะ เราก็ยิงเป็นเม็ดเป็นเม็ด เวลาทำหมอก็จะทำทีละเม็ดทีละเม็ดนะคะ เสร็จแล้วก็เช็ดออกก๊อตมาจ้ะ โอเคหายไปเลยเห็นไหมคะ หายไปเลยเวลาทำเจ็บไหมหมอ จะเจ็บจี๊ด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 เหมือน เหมือนมดกัดนิดนึงนะคะ แต่ว่า เออไม่เจ็บมากเราจะทายาชาไว้ นะคะอันนี้คือทายาชาไว้แล้ว เวลาทำประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการป้องกันการเกิดเม็ดใหม่นะ เห็นไหมคะ แอเรียที่หมอทำหลุดเกลี้ยงเลย ถ้าดูดูกันขึ้นมา อันนี้คือยังไม่ได้ทำยังเป็นเม็ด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 อยู่ อันนี้คือทำนะ แต่มันไม่ได้ขาวอย่างนี้ไปตลอดนะคะ เดี๋ยวก็หายขาวค่ะ วันสองวันเดี๋ยวก็หายขาวนะ แล้วก็จะขึ้นเป็นสะเก็ดนะคะ